สวัสดีค่ะ อ่ะ มาจ้ะ สวัสดีค่ะ แทงได้ทางไหนคะเจ อุ้ยเราไม่พูดการแค่แนวทางบอกแนวทางนี่ก็คือ จะสู่ขิดแล้วนะ เออเอาเป็นว่าไอ้เรื่องเอ่อที่ไหนหรืออะไรยังไงเราก็เนาะเออเราก็ต้องแบบ เออรู้นิดนิดหน่อยหน่อยแหละเออจะให้บอกทุกอนูเลยแนวทางก็บอก เนาะเออประจับประเจอเดี๋ยวก็สู่ขิดอีก อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ แนวทาง <coughs> ปังๆนะแม่ อยากได้ทูบค่ะเจ๊อยากได้ทูบพิมพ์ทอทหารแปดค่ะ ทูบหนึ่งชุดนะคะ พร้อมเข้ากลุ่มแนวทางหนึ่งร้อยเก้าบาทจัดส่งฟรีนะจ๊ะพิมพ์ทอทหารแปดในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวไลฟ์นี้ขอ พูดถึง แนวทางรัฐบาลรวบไปเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ อุ้ยนอยวีมารูดหนึ่งเอา ออก ต่ำแบบ สุดติ่งเหมือนกัน อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะอ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ แค่นี้นะคะขอคนละหนึ่งแชร์ไลน์นี้ว่าจะ อ่า ไม่ลบ นะคะ ปกติไลฟ์เราเราก็ลบเนาะเพราะว่ากลัวโดนแบบ Facebook เอ่อ ผิดกฎอะไรยังเออก็เลยลบอะไรนี้ว่าจะไม่ลบนะคะก็ ฝาก ขอคนละหนึ่งแชร์ นะคะแม่ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอลาวให้เข้าหน่อยโดนมาหลายงวดแล้วจ้าจริงๆแล้วอยากให้เข้าทุกงวดเลยนะจ๊ะแต่ก็ อยากให้เข้าอะค่ะอยากให้เข้ามากเลยอะนะอยากให้เข้าแบบ ใจจะขาดแล้ว อืม แต่ประเด็นคือ ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยสิ น้องไม่ได้เป็นคนแบบไปหมุนเอง ไม่ได้เป็นคนออกออกผลเองด้วยสิ โอ้โห ลำบากใจตรงนี้แหละ โห อยากจะแบบ สุด ปังอลังการเนาะ อืม เธอโดนเจ๊ฟองเบียร์ก็โดน อืม ไม่ใช่ว่าเธอโดนคนเดียวฉันโดน ฉันเนี่ยทั้งโดนรวบกินแล้วก็ทั้งโดนด่า สารพัดเลย นะคะ เออ อยากจะให้เข้าใจจะขาดแล้ว เออ ดิฉันโดน โดนกินไม่พอโดนด่าด้วยนะ เออ แต่ก็เนาะ มันก็ ทำอะไรไม่ได้อะจ้ะ เราก็เนาะสนุกสนานเล่น พอเอ่อหอมปากหอมคอกรุบกริบ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวให้ให้แคปโอเค ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยก็ให้ ก็ดูหน้าเพจได้เลยนะ เราโพสต์ให้แล้ว บางครั้งมันก็ไม่ขึ้นฟีดอ่ะ อ่ะ ขอให้ก้าวมา โอเค สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้ว นะคะอ่ะ ใครเข้ามาแล้ว ฝากทักทาย ฝากกดแชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์หน่อยนะจ๊ะ ตัวเอง โอ้โห หลายๆคนแบบ รอ นะคะ รอแมตช์นี้ เออ เอาสิ สวัสดีค่ะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากทักทายด้วยนะ อย่าให้ ดิฉันคุยคนเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไลฟ์นี้ใครเข้ามาแล้ว กดแชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณทำใจรอไว้ได้เลยว่าคุณต้องถูกสามตัวแน่นะจ๊ะ เออ โอ้แต่มันเฉียดสามตัวมาหลายครั้งแล้วอ่ะขอให้ ทุกท่านเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภวันนี้ก็ขอให้สมหวังสำเร็จกันทุกๆท่านนะจ๊ะ
แต่หนูค่อนข้างมั่นใจว่างวดนี้เลขเข้า จริงจังเลยนะ เพราะว่าดูจากเลขธูปกับแนวทางที่ทำได้ สวยเลยอะ สวยเลย แล้วก็เล่นแค่นี้แหละพอ พอ ไม่เพิ่มไม่เติม ไม่มีเลขอะไรใดๆแล้ว เราจบแค่นี้ พอ ใครเข้ากลุ่มไปแล้วเห็นเลขแล้วก็ ซื้อเลย หาที่ซื้อเลย เพราะว่า เรารอรับตังค์วันที่หนึ่งทีเดียว อันนี้คือเลขที่หนูบอกไปแล้วว่าหนูชอบและหนูชอบเม็ดเดียวสี่สาม หนูฟันสี่หนูชอบสี่สามหนูบอกเลยว่าตัวเนี้ย มีมาให้เห็น ถ้ามาสี่สามคือแบบ คือกรี๊ดนะ แต่ในเลขทูปมีเลขสาม ในเลขทูปมีเลขสาม แต่หนูรู้แล้ว ในกลุ่มในกลุ่มรันให้แล้วนะแม่ในกลุ่มกำลังรันให้นะในกลุ่มกำลังลงให้ทุกกลุ่ม ทางหนูจบแค่วันนี้เลยนะเลขทูบลงในกลุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ดูในกลุ่มได้เลยเก้าคนสุดท้ายค่ะเลขทูบมีสาม ในเลขทูบมีสามเลขทูบหนูลงในกลุ่มแล้ว ลงทุกกลุ่มแล้วตอนนี้แอดมินกำลังทยอยลงนะ ตอนนี้แอดมินกำลังทยอยลงนี่แอดมินรันแล้วค่ะ แอดมินรันไปทีละสิบกลุ่มสิบกลุ่มแล้ว แอดมินรันไปทีละสิบกลุ่มสิบกลุ่มแล้วใครเปิดเจอแนวทางแล้วรีบซื้อเลย จริงค่ะเมื่อวาน เอฟ แม่สองร้อยได้ลาวบนล่างเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นปะ เรามันคนปัง เรามันคนปังอะแม่ เรามันคนปังอะแม่ แต่หนูค่อนข้างมั่นใจว่างวดนี้เลขเข้า จริงจังเลยนะ เพราะว่าดูจากเลขธูปกับแนวทางที่ทำได้ สวยเลยอะ สวยเลย แล้วก็เล่นแค่นี้แหละพอ พอ ไม่เพิ่มไม่เติม ไม่มีเลขอะไรใดๆแล้ว เราจบแค่นี้ พอ ใครเข้ากลุ่มไปแล้วเห็นเลขแล้วก็ ซื้อเลย หาที่ซื้อเลย เพราะว่า เรารอรับตังค์วันที่หนึ่งทีเดียว เพราะเลขทูปกับเลขฝันตรงกัน ตรงกันเลย ตรงกันเลย